ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาพละศึกษานะคะ คุณครูก็จะ มา สอนนักเรียนนะคะ ในหัวข้อวันนี้ก็คือ วิธีการดูแลอวัยวะเพศนะคะ ในใบงานที่ 5 นะคะ วันนี้ที่นักเรียนจะได้ทำกัน และคุณครูก็ได้ นำเสนอคลิปวิดีโอนะคะ ที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ทำในใบงานที่ 5 นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างใบงานนะคะ ที่นักเรียนจะเขียนลงไปในกระดาษที่นักเรียน จะทำลงไปนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนนะคะว่าใบงานที่ 5 ค่ะ ต่อมาให้นักเรียนเขียน อวัยวะเพศที่นักเรียนเลือกนะคะ ว่านักเรียนเลือกเป็นอวัยวะเพศชาย หรือเป็นอวัยวะเพศหญิงนะคะ ต่อมาเป็นวิธีการดูแลนะคะ ให้นักเรียน เขียนวิธีการดูแล แล้วก็อธิบายมานะคะว่าวิธีการดูแลของอวัยวะเพศที่นักเรียนเลือกนั้น มียังไงนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะ ให้นักเรียน เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเป็นอันขาดนะคะ
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
เฮ้ยเป็นไงนาย
เฮ้ยเป็นไง
เป็นไง
หรือเปล่าได้เรื่องไหม
เฮ้ยของเราได้เมื่อคืนโอ้ยทำแทบตาย
เหรอสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นไงกันบ้าง ปิดเทอมไปเที่ยวเล่นสนุกที่ไหนกันมาบ้างคะ เอาละจ้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาเล่าทีละคน แต่ว่าเรามาเริ่มเรียนวิชาสุขศึกษาเรื่องเพศศึกษากันนะคะ เอ นักเรียนรู้สึกตัวกันไหมคะว่านักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างชัดเจนขึ้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นในวิชาแรกของการเปิดเทอมวันแรก ครูมีงานให้นักเรียนส่งภายในคาบค่ะ คุณครูจะให้เวลา 30 นาทีเข้าห้องสมุดไปค้นคว้า แล้วจับกลุ่มมาเล่าสรุปสิ่งที่นักเรียนไปค้นคว้ามาได้ดีไหมคะ ค่ะ ครูขอตั้งหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาการทางเพศ และสุขอนามัยทางเพศสำหรับนักเรียนที่ควรรู้แล้วกันนะคะ
เฮ้ยเราว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่านะไม่เห็นต้องมาหาหนังสืออะไรไปสรุปให้ครูฟังเลยอะ เอาน่า ครูให้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวอีก10 นาทีสุดท้ายเราเดินมาห้องสมุดหาอะไรก็ได้จะไปยากอะไรก็แค่บอกว่าจากทารกก็เป็นเด็กโตมาหน่อยก็เดินได้แล้วก็เข้าเรียนแล้วก็เป็นวัยรุ่นทำงานแล้วก็แก่แค่นี้เอง อ้าวแล้วเรื่องสุขอนามัยล่ะปะโทพวกนายไม่อาบน้ำกันหรือยังไงก็อาบน้ำฟอกสบู่ทุกวันแค่นี้เอง เอ๊วันนี้เรามี card fighting มาด้วย แม่เราเพิ่งซื้อให้เมื่อวานน่ะมาเล่นกันเถอะ เฮ้ยเป็นไงนาย
เฮ้ยเป็นไง
เป็นไง
หรือเปล่าได้เรื่องไหม
เฮ้ยของเราได้
เป็นยังไงบ้างคงได้อะไรมาเล่าให้ครูฟังเยอะเลย อ่ะเคน กลุ่มเคนมีกี่คนคะ ออกมาเป็นกลุ่มแรกเลยละกัน
นี่นายนั่นแหละ นายเอาไปพูดเลย
ไหนเป็น
นายแหละ นายแหละ
ใช่ใช่ นายไปสิ
คือว่า จากทารกก็กลายเป็นเด็ก แล้ว
หยุดก่อนค่ะ นี่กลุ่มของเคนได้ไปค้นคว้าข้อมูลมาใช่ไหม และมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ครูจะให้เวลาอีก1 วันพรุ่งนี้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วย พร้อมกลุ่มของใบเฟิร์น แต่ว่าตอนนี้ครูจะทำโทษกลุ่มของนักเรียน เนื่องจากไม่ปฏิบัติตามงานที่ครูมอบหมายให้
ไม่น่าเลย
นายนั่นแหละนายแหละนายแหละ
นายแหละ
นาย
ทำได้เก่งกว่าอีกเชอะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรไปพูดอ่ะ ถามพ่อแม่จะรู้ไหมนะ แล้วมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้เนี่ยเฮ้อ
ไม่ต้องตกใจ พี่ชื่อแรบบิทเป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษา จะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับเคนเอง วัยแรกรุ่น คือเด็กอายุประมาณ 10 ปีขึ้นไป มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อปรับตัวให้พร้อมเข้าสู่วัยรุ่น เด็กวัยน้องๆเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษเลยละ เช่น การเปลี่ยนแปลงของเพศชาย มีหนวด มีขนขึ้นที่รักแร้ หน้าอก และอวัยวะเพศ มีเสียงแหบ มีส่วนสูงเพิ่มขึ้น แขนขายาวขึ้น มือและเท้าใหญ่ขึ้น จนบางทีทำให้เรารู้สึกเก้งก้างหยิบจับข้าวของก็มักจะทำตกหล่นบ่อยๆ เพราะการเจริญเติบโตของอวัยวะยังไม่สัมพันธ์กัน อาการแบบนี้เป็นกันทุกคนครับ แต่จะแสดงออกช้าเร็วมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของน้องๆแต่ละคน และในการเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กหญิง จะเร็วกว่าเด็กชายเล็กน้อย มีขนขึ้นที่หัวหน่าว หน้าอก และสะโพกขยายขนาดขึ้น ส่วนการพัฒนาการทางเพศของเด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงจะแตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย และฮอร์โมนเพศหญิง เด็กผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น อัณฑะจะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศชายหลายชนิด ที่สำคัญคือเทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นชาย ส่วนเด็กผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น รังไข่จะได้รับการกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหลายชนิด แต่ที่สำคัญคือเอสโตรเจนทำหน้าที่ควบคุมพัฒนาการในความเป็นหญิง อวัยวะเพศชาย เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอก คือองคชาตและลูกอัณฑะ ส่วนของเด็กหญิงค่อนข้างจะเร้นลับ ถึงแม้จะเห็นได้จากภายนอกคือหัวหน่าวและแคมใหญ่เท่านั้น แต่อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์จริง ๆ อยู่ภายในร่างกายคือ ช่องคลอด มดลูก ท่อนำไข่ และรังไข่ครับ อาบน้ำทุกครั้งควรล้างอวัยวะเพศด้วยน้ำและสบู่ทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง และไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
ก็แค่อาบน้ำฟอกสบู่ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
โดยเด็กชายทำความสะอาดโดยรูดหนังหุ้มปลายองคชาตขึ้นมา ให้ส่วนหัวอวัยวะเพศโผล่ตรงนี้จะมีสารข้นเหลวหรือขี้เปียกติดอยู่ จึงต้องทำความสะอาดล้างให้หมด และจากนั้นซับให้แห้ง สำหรับเด็กหญิง หลังทำความสะอาดล้างแล้ว ให้ใช้ผ้าสะอาดอ่อนนุ่มซับให้แห้ง ระวังอย่าเช็ดแรงเกินไป จะเกิดเป็นแผลได้ และหลังจากการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระก็ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้ง ในเด็กหญิงให้ทำความสะอาดจากอวัยวะเพศไปถึงทางทวารหนัก เพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากทวารหนัก ติดต่อมายังช่องคลอดส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศหญิง
ควรสวมเสื้อผ้าที่ไม่มีกลิ่นอับชื้น สวมกางเกงชั้นในให้ขนาดพอดี ไม่คับแน่นจนเกินไป และไม่ใช้ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ปะปนกับผู้อื่น หากเพื่อนๆเกิดความสงสัย หรือเกิดสิ่งผิดปกติกับอวัยวะเพศ ควรปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูครับ จบการรายงานแล้วครับ ว้าว
อื
วู
ม
เบ้
เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
จบลงไปแล้วนะคะกับการนำเสนอคลิปวิดีโอค่ะ เกี่ยวกับวิธีดูแลรักษาอวัยวะนะคะของเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ ถ้านักเรียนคนใดสามารถหาเพิ่มเติมได้จาก Google หรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube ต่างๆ นักเรียนก็สามารถหาเพิ่มแล้วก็เขียนอธิบายเพิ่มเติม ได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนคนใดมีข้อสอบถามหรือสงสัยให้สอบถามมา ในไลน์กลุ่มวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาได้เลยนะคะ หวังว่าจะสนุกกับการทำใบงานที่ 5 นะคะ อาทิตย์นี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ